สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบกับผมค่ำคืนนี้เช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP ข่าวสารใหม่ๆอัปเดตหรือจะเป็นเรื่องราวเก่าๆในอดีตก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนำมาบอกมาเล่านำมาร่วมคุยร่วมแชร์กันทุกประเด็นนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะนอกจากโควิด สิบเก้า ที่กลับมาระบาดอีกครั้งในหลายๆพื้นที่เนี่ยสภาพดินฟ้าอากาศก็อุณหภูมิเนี่ยลดต่ำเย็นลงนะครับอยู่ต่างจังหวัดหลายๆพื้นที่ทางเหนือทางอีสานเนี่ยก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ปีใหม่กำลังจะมาถึงแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องราววันนี้ที่จะนำมาคุยกันนะครับจะขออัปเดตในส่วนของ Yamaha เอฟ ซี ของทีม Yamaha นะครับก็มาคุยกันได้หรือจะเป็น เอฟ ซี ของทีมไหนก็แล้วแต่นะฮะวันนี้เราจะคุยกันกับสองคนนะครับก็คือคนที่เป็นอดีต Yamaha ไปแล้วแล้วก็คนที่อาจจะเป็นหนึ่งในอนาคตของ Yamaha ในวันข้างหน้านะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของฟรังโก โมบิเดลี่แล้วก็ฮอเฮ ลอเรนโซนะครับแต่ผมขอพูดถึงลอเรนโซก่อนแล้วกันนะฮะ วันนี้อดีตเจ้านายเก่านะครับซึ่งก็เป็นบิ๊กบอสของทีม Yamaha นั่นแหละนั่นก็คือลิน จาวิสก็ออกมาพูดถึงลอเรนโซไว้อย่างน่าสนใจนะครับเมื่อมีสื่อไปถามอ่ะก็เลยทำให้จาวิสเนี่ยก็พูดถึงเหตุผลพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่าง Yamaha กับลอเรนโซเขาก็บอกว่าก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะให้ลอเรนโซเนี่ยได้ทำงานแบบเป็นจริงเป็นจังสักทีหนึ่งลอเรนโซก็เสร็จสิ้นภารกิจการเป็น test rider ให้กับ Yamaha กับสัญญาแค่ปีเดียวครับทุกคนเข้ามานี่ก็ต้องเรียกว่าไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย เราจะไปโทษลอเรนโซก็ไม่ได้นะครับหรือจะไป ว่า Yamaha ไม่ดีก็ไม่ถูกเท่าไหร่นัก สิ่งเหล่านี้ลินจาวิสออกมาบอกนะครับว่า ด้วยการที่โควิด สิบเก้า เนี่ยเข้ามาระบาดนะครับในช่วงปีนี้เนี่ย มันทำให้การ test รถของลอเรนโซเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความทุลักทุเล แผนการต่างๆแผนงานต่างๆที่ plan กันไว้เนี่ย โดน cancel หมดเลยนะฮะ ลอเรนโซเนี่ยได้ลงทำการทดสอบ test รถจริงๆแค่สี่ครั้งซึ่งมันน้อยมากแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ test รถสเปคปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ test แต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วล่าสุดที่ test ที่โปรตุเกสไปเนี่ย เวลาของลอเรนโซเนี่ยตามหลังคนที่เร็วที่สุดนั่นก็คือจากอาปิเลียเนี่ยอยู่ถึงสี่วินาที ก็อาจจะเกิดคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะครับว่าเออลอเรนโซเนี่ยจะมีประโยชน์กับ Yamaha ไหมเขี้ยวเล็บ อดีตแชมป์โลกสามสมัยในรุ่นใหญ่ของเขาในวันเก่าๆเนี่ยตอนนี้มันยังคงเหลืออยู่หรือเปล่านะฮะจาวิสยังเชื่อมั่นนะครับว่าลอเรนโซเนี่ยจะเป็นนักขับทดสอบที่ดี นะครับเอ๊ะพูดมาแบบนี้ก็เหมือนจะตบหัวแล้วลูบหลังหรือเปล่า ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าจาวิสเองก็ไม่ได้มีมีสิทธิ์มากมายเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคนเดียวนะครับที่จะเอาลอเรนโซไว้หรือจะเอาอยู่เอาไว้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เพราะว่าเขาก็อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับยังคงมีหลายคนที่สูงกว่าเขาหลายส่วนหลายฝ่ายอยู่แต่แน่นอนนะครับว่าจาวิสก็บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ Yamaha ที่ทำให้ลอเรนโซไม่สามารถลงทำการ test รถได้ ก็คือในส่วนของคนญี่ปุ่นทีมงานญี่ปุ่นเนี่ยก็เยอะนะฮะทุกคน คือ Yamaha เนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับในส่วนของ ทีมทดสอบรถก็คือทางยุโรปอันนี้ก็จะรวมรวมลอเรนโซเข้าไปด้วยแล้วก็ทางฝั่งญี่ปุ่น แต่หลังจากที่โควิดมาปุ๊บเนี่ยทีมงานที่อยู่ญี่ปุ่นไม่สามารถที่จะเดินทาง ข้ามมา test ในยุโรปได้อย่างอย่างสะดวกอย่างลงตัวนัก ตรงจุดนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมานะจนแล้วจนรอดเนี่ย ทาง Yamaha เองก็เลย เลยแบบเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปตลอดเลยนะฮะ ไม่สามารถที่จะให้ลงทำการทดสอบได้แม้กระทั่งในตัวรถสเปคปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็เลย เลยทำให้ลอเรนโซเองก็อาจจะออกออกอาการน้อยๆอยู่หลายครั้งหลายคราวเหมือนกันนะครับว่าไม่รู้ว่า Yamaha คิดอะไรอยู่นะ ที่ไม่ให้เขา test นะครับ ไม่ให้เขาเอาเอาสเปคล่าสุดออกมา test เนี่ย แล้วเขาเองก็ ไม่รู้เขาเรียกว่าไม่รู้ว่าจะต้องได้ลง test เมื่อไหร่ นะฮะ อาจจะมีบางคนไปค่อนแคะว่าโอ้โหเขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เจ้าเนื้อเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแค่ตอนนี้นะครับในตอนที่ยังอยู่ในบทบาทของ test rider อยู่เนี่ย ก็อย่างที่ลอเรนโซบอกผมก็เข้าใจเขานะว่า โควิดมันมาในสเปนในอิตาลีในยุโรปเอาทั้งหมดเลยนะครับในสถานที่ที่ Yamaha จะทำการทดสอบทำการ test รถเนี่ย มันกะเกณฑ์ไม่ได้เลยนะฮะว่าจะลงซ้อมลง test ได้เมื่อไหร่ เอาขนาดว่านักแข่งที่ที่เป็นนักแข่งตัวจริงเนี่ยจะได้ลงซ้อมยังแทบจะไม่มีโอกาสได้ลงเลยฮะ นั่นก็คือเป็นเขาเรียกว่าภาวะฉุกเฉินที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าไอ้เจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า แท้ๆมองมุมนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับเราก็ต้องเข้าใจทั้งฝ่าย Yamaha เองแล้วก็ฝ่ายลอเรนโซ ดังนั้นการที่ตัดสินใจไม่ไปต่อเขาก็คงจะมีเหตุผลของเขาว่า ในเมื่อปีนี้มันก็ยังไม่ได้ทำอะไร นะฮะดังนั้นก็เลยอาจจะแบบว่าอะ ทดลองสิ่งใหม่ๆลองเปลี่ยนดูนะฮะ ทีนี้จาวิสก็เลยพูดถึง test rider คนใหม่บ้างนะครับนั่นก็คือแคล คาสโร นักบิดหมายเลขสามสิบห้าซึ่ง เราได้คุยกันไปในเมื่อเมื่อคืนวานนี้ใช่ไหมฮะกับกับเรื่องราวกับทัศนะของของนักบิดชาวอังกฤษคนนี้เนี่ย จาวิสมองว่าคาสโรเนี่ย น่าจะมาช่วยให้สถานการณ์ของ Yamaha เนี่ยดีขึ้น บิ๊กบอสของ Yamaha กล่าวย้ำนะครับว่าปัญหาที่นักแข่งทุกคนเจอทั้งฤดูกาลก็คือการยึดเกาะ เขาก็หวังนะครับว่าคาสโรเนี่ยจะจะมาช่วยเติมเต็มในสิ่งนี้จะมาควานหาทางออกทางแก้ไขในส่วนของ กริบยาง ซึ่งนักแข่งของ Yamaha เนี่ย มันก็คงไม่ใช่ปีนี้ปีเดียวหรอกมั้งใช่ไหมทุกคน <laughs> ใครที่ตาม MotoGP มานานตาม Yamaha มานานเนี่ยจะรู้ว่าปัญหาการการยึดเกาะเนี่ยถือว่าสำคัญกับค่ายนี้เขาเหลือเกินนะฮะ แล้วก็เขาก็มองว่า Yamaha เองก็ทำผิดพลาดนะฮะเขาเขาใช้คำนี้ ก็คือ เขารู้แล้วแหละว่ามันควรที่จะทดสอบทำการ test รถอะไรยังไงบ้าง ในในปีหน้านี้ แล้วจาวิทมองว่าคาสโลเนี่ยมีความกระหายที่อยากจะมากระโดดลงมาร่วมในโปรเจกต์นี้ของ Yamaha ผมขยายความนิดนึงนะฮะคำว่ากระหายที่จะลงมาอยู่กับ Yamaha ในตอนนี้ก็คือมันเป็นในส่วนของคาสโลแกต้องการจะลงแข่ง คือในฐานะ wild card นะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าไปทีมอื่นแล้วไปเป็นนักขับทดสอบหรือว่าจะไปเป็นอะไรก็แล้วแต่โดยที่ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ wild card เนี่ยแกผมว่าแกไม่ไปนะ เรื่องนี้แกก็พูดเองนะแคลคาสโลนะว่ามันน่าสนใจนะครับที่ Yamaha เนี่ย เปิดโอกาสให้เขาได้ลงลงซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะลงไปในสนามไหนนะฮะแต่ที่ทราบมาก็คือน่าจะ ไม่เกินสามสนามนะครับที่ที่คาสโลจะได้รับโอกาสในการลงไปเป็นนักขับจริงๆเนี่ยนะฮะในฐานะ test rider ลงไปแข่งขันจริงๆนะครับทีนี้จาวิทก็เสริมต่อไปนะครับว่า สิ่งที่จะต้องเตรียมจริงๆนะก็คือเป็นในแชสซี นะฮะ เป็นในแชสซีที่เขามองว่ามันน่าจะมีผลกับกริดกับกริบยางนะฮะทำให้การยึดเกาะไม่ดีแล้วพูดมาแบบนี้ก็มันก็น่าเห็นใจ Yamaha นะ จาวิทบอกว่ามีเครื่องยนต์ตัวใหม่ มีแชสซีตัวใหม่ที่เด่นๆเข้ามาเนี่ยแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ทำการทดสอบไม่ได้ทำการ test อะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับมันก็เลยทำให้ข้อมูลเนี่ยมีน้อย ดังนั้นเขาเลยหวังนะครับว่า คาสโลก่อนจะลงแข่งขันเนี่ยคงจะหมายถึง Winter Test ที่ ที่เซปังมาเลเซียนะฮะ ในช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยก่อนเกมการแข่งขันแล้วก็จะไป test ที่กาตาร์อีกรอบนึงเนี่ย การ test ใหญ่ๆสองรอบที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าเนี่ย จาวิทก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคาสโลจะมาจะมาช่วยตรงนี้ได้ทันเวลานะครับในส่วนของแชสซีตัวใหม่ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวใหม่เขายอมรับว่ามีข้อมูลน้อยว่างั้น ก็ มีแต่เพียงนักแข่งตัวจริงเท่านั้น ที่มีโอกาสได้ทดสอบทดลองแล้วก็ได้เก็บข้อมูลในส่วนของ test rider หรือว่าทีมงานที่เป็นทีมงานทดสอบชิ้นส่วนที่ทดสอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่มีโอกาสได้ลองตรงนั้นน่าเห็นใจ Yamaha นะเอาจริงๆนะครับดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนของที่แบบว่าเอ๊ะทำไม Yamaha ทำอะไรอยู่แบบนั้นแบบนี้นะมันก็เป็นผลกระทบมาจากเรื่องเดียวนั่นแหละนะครับก็คือโควิด สิบเก้า เกิดความไม่สะดวกในการทำงานหลายภาคส่วนโดยเฉพาะในส่วนของการที่จะต้องมาเก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวแข่งตัวใหม่นี่แหละนะครับอ่ะก็เสร็จสิ้นในส่วนของลอเรนโซไปนะครับสรุปก็คือจาวิสก็ยังเชื่อมือลอเรนโซนะฮะแต่ลอเรนโซเองจะไปไหนในตอนนี้คงคงยังไม่ทราบนะรายชื่อเนี่ยอาจจะถูกเชื่อมโยงไปที่อาร์พีเรียในช่วงแรกแต่ไปไปมามาอาร์พีเรียเองก็ ยังคงที่จะเรียกว่าใช้บริการนักแข่งในสังกัดของตัวเองก็คือลอเรนโซ ซาวาโดริแล้วก็แบรดลีย์ สมิธแต่ยังไม่ฟันธงว่าจะเป็นใครนะฮะก็คงจะใกล้ๆเปิดฤดูกาลจริงๆนะฮะอาจจะ คงจะต้องมีคนเดียวแหละ นะมีมีมีคนเดียวจะไปมีสามคนไม่ได้นะครับตอนนี้แบ่งรับแบ่งสู้อยู่ยังยังไม่ชัดเจนว่าจะออกมาเป็นฝั่งไหนนะฮะ <coughs> แต่ลอเรนโซก็ที่ไม่ต้องสืบก็คืออะไรในตอนนี้นะฮะกลายเป็น เรียกว่านักรีวิวนาฬิกานักรีวิวรถ หรูนักรีวิวโรงแรมที่พักที่ท่องเที่ยวอะไรไปแล้ว <laughs> นั่นก็คือความสนุกของชีวิตของอดีตแชมป์โลกสามสมัยรายนี้นะครับเขาจะหวนคืนหรือเปล่า ยังไม่มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอะไรเด่นชัดสักเท่าไหร่แต่แน่นอนว่าเห็นเขามีความสุขกับการได้เดินทางไปทั่วโลกกับกิจกรรมกับทุกสิ่งอย่างไลฟ์สไตล์ที่เขาได้ทำในตอนนี้ก็ถือว่าอ่ะโอเคนะฮะ กำศึกในสองล้อมานานเนี่ยได้ปลดปล่อยตัวเองบ้างในอีกมุมหนึ่งก็คิดว่าเขาก็น่าจะพอใจกับชีวิตในมุมนั้นของเขาไปเนาะ ทีนี้ว่ากันในส่วนของฟรังโก โมบิเดลี่นะครับออกมาบอกว่าอย่างไรบ้าง โมบิเดลี่กลายเป็นอนาคตใหม่ของทีม Yamaha หรือเปล่าก็แน่นอนละถ้าด้วยสถิติในปีนี้เขาคือ Yamaha ที่ดีที่สุด กับชัยชนะสามครั้งเทียบเท่า teammate ของเขาต้องเรียกว่าอดีตนะอดีต teammate เทียบเท่าฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับ แฟรงกี้เนี่ยชนะได้ถึงสามครั้งแล้วก็จบด้วยตำแหน่งรองแชมป์โลก แม้ว่าจะมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นในต้นฤดูกาลนะครับรถพังบ้าง นะฮะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับซาโก้บ้างนะครับที่ไปเกี่ยวกันไปชนกันอะไรเนี่ย เลยทำให้อาจจะกลับมาช้าหน่อยเลยเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนในช่วงต้นๆเกม นะฮะแต่ช่วงปลายเนี่ยถือว่าทำได้ดีจนทำให้เขาสามารถที่จะคว้าชัยได้ทั้งสามครั้งนั่นแหละแล้วก็ ยืนที่สองเป็นรองแชมป์จากจวนเมียของซูซูกินะฮะ โมบิเดลี่ออกมาบอกนะครับยังคงยืนยันว่ารถสเปคโรงงานปี สองพันยี่สิบ เนี่ยยังคงเป็นรถที่เรียกว่าดีกว่า สองพันสิบเก้า ที่เขาใช้อยู่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาเพิ่งบอกนะฮะทุกคนผมจำได้ว่าเขาเคยพูดตอนตอนจบฤดูกาลใหม่ๆในลักษณะนี้แต่วันนี้เขาก็ออกมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเขามองแบบนี้ เขามองว่ารถในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะมันจะได้เปรียบจุดแข็งมันอยู่ที่ตรงที่ว่า สามารถที่จะพัฒนาอะไรไปได้อีก สามารถที่จะ modify อะไรไปเพิ่มไปได้เสริมซึ่งมามองจุดนี้มันก็ มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมพูดไปในตอนที่จาวิทบอกว่า Yamaha แทบจะไม่ได้ทดสอบอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยหมายถึงว่ารถสเปคตัวใหม่เนี่ยนะ ก็คือติดโควิดไงทีมงานเดินทางมาไม่ครบหน้าไม่พร้อมกันเนี่ย ดังนั้นประเด็นนี้น่าสนใจนะครับว่าถ้าเกิดว่า Yamaha ไม่ติดปัญหาหมายถึงปีหน้านะ แล้วสามารถที่จะเอารถมามามาทดสอบมาอะไรได้จริงๆในส่วนของแชสซีตัวใหม่ซึ่งพวกเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมาแก้ปัญหาการยึดเกาะปัญหากลีบยางได้เนี่ย ตรงนี้มันสอดคล้องกับความเห็นของแฟรงกี้นะครับที่บอกว่ามันสามารถที่จะ modify จัดการหลายสิ่งหลายอย่างได้นะครับในแพ็กเกจของปี สองพันยี่สิบ เนี่ย นะ ดังนั้นเขาก็เลยมองอยู่นะครับว่า ว่ามัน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 ย่อมดีกว่าย่อมพร้อมกว่าในปี สองพันสิบเก้า ที่เขาจะได้ใช้ ซึ่งเขาก็จะได้ใช้ในปี สองพันสิบเก้า ต่อไปนะครับในฤดูกาลหน้า นะก็จะมีอยู่ สาม คนเท่านั้นที่ได้ใช้ สองพันยี่สิบ ก็คือทาง สอง คนจาก Factory โรงงาน นะครับคือท็อปกันแล้วก็ฟาบิโอ ควาตาราโร่นะครับ บีอาร์เอส แล้วก็ Rossi นะฮะ Rossi ก็จะลงมาคู่กับแฟรงกี้นั่นแหละอ่ะก็ถือว่า ถ้า Yamaha เนี่ย สามารถที่จะมีเวลามีข้อมูลในมือที่มากกว่าปีนี้ ก็ลองดูนะครับว่า สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ เนี่ย มันจะยังคงออกมารูปแบบเดิมหรือเปล่าเพราะว่า สองพันยี่สิบ เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาค่อนข้างเยอะจริง อาจจะเยอะเพราะว่าเหมือนกับที่ลินจาวิสบอกไว้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีโอกาสได้ ได้ทดสอบได้อะไร อ่ะลุ้นเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับทีมนี้อ่ะปิดท้ายนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับตีโต้ราบัตนะครับตอนแรกกะจะพูดต้นคลิปลืมเฉยเลย <laughs> ตีโต้ราบัตนะครับนักแข่งหมายเลขห้าสิบสามชาวสเปน ก็เป็นทีมอเวนเทียอดีตอดีตนะฮะอดีตดูกาติอเวนเทีย หลังจากที่ปีหน้าจะไม่มีพื้นที่ให้เขาได้ยืนต่อไปใน MotoGP แล้วเนี่ย ก็มีความพยายามอยู่นะครับในตอนแรกว่ารายชื่อถูกเชื่อมโยงไปที่อาร์พีเรีย ว่าจะได้กลับมา มาใน MotoGP อีกครั้งหนึ่งในปีหน้ากับทีมอาร์พีเรียไม่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปอย่างนั้นนะฮะอาร์พีเรียก็จะเอาเด็กเก่าทั้งลอเรนโซ ซาวาโดริแล้วก็แบรดลีย์สมิธเนี่ยมายืนแทนนะครับจับคู่กับอเล็กซ์เอสปาการโร แต่ติโตราบัตก็ยังคงต้องการที่จะอยู่ในวงการสองล้อมอเตอร์สปอร์ตต่อไปนะครับเขาก็เลย ไปเร่งเจรจากับดูคาตินะครับเพื่อที่จะเป็นนักแข่งใน World Superbike ซึ่งในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะติโตราบัตก็จะไปเบนเข็มลงแข่งใน World Superbike ในปีหน้าใช้รถดูคาตินะครับทีมรานี่ ทีมนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ทีมหลักของดูคาตินะ ทีมหลักก็คือทีมอารูบ้าของสกอตเรดดิ้งนั่นเองนะครับ ซึ่ง ติโตราบัตเองก็คุ้นชินกับดูคาติเครื่องยนต์ดูคาติอยู่แล้วล่ะนะอยู่กับอเวนเทียหลายฤดูกาลแล้วเนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ของดูคาติมาตลอดอ้าวก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรอยู่ใน MotoGP เนี่ยต้องเรียกว่าหนีไม่พ้น ไอ้ท้ายแถวสักทีหนึ่งเลยนะฮะส่วนมากก็จะอยู่บ๊วยๆตลอดเลย พอขึ้นไปใน World Superbike แล้วเนี่ยใช้รถ production ที่ไม่ใช่รถสูตรไม่ใช่รถ prototype เนี่ย เขายังจะพาตัวเองเนี่ย ขึ้นไปได้สูงสุดแค่ไหนนะครับสำหรับนักบิดหมายเลขห้าสิบสามคนนี้นะฮะทุกคนแล้วก็ฝากอีกนะครับสำหรับคนที่ชอบ F วัน นะครับตอนนี้ก็ลงคลิปก็แทบจะทุกวันแล้วนะฮะในในในช่อง F วัน Thailand ฝากไปให้กำลังใจฝากไปเชียร์กันด้วยนะครับติดตามกันทั้งสองช่องเลยลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ